มาค่ะทุกคนกระดาษที่ใช้นะที่จะทำไอ้ตัวนี้แล้วให้มันงับมือได้เนี่ยควรจะเป็นกระดาษขนาด5เซนคูณ5เซนนะแต่ว่าอันนั้นมันเล็กเกินไปนะคะใบนี้จะใหญ่กว่าก็พูดง่ายๆว่าใช้เป็นกระดาษขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนเดิมนะเริ่มต้นนะคะให้เรา พับมาทางนี้นะ เดี๋ยวพับไปด้วยกันนะคะทุกคนก็ไปหยิบกระดาษมาเลยนะ เดี๋ยวจะพับไปช้าๆนะคะความจริงมันพับไม่ยากนะ นี่นะคะก็พับกึ่งกลางกระดาษก่อน นะ ให้เป็นรูปกากบาทนะ นี่ฟึบออกมาอย่างนี้ด้านนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้เลยนะ ใครยังไม่ได้หยิบกระดาษนะคะกดหยุดคลิปไว้แล้วก็ไปหยิบกระดาษมาเลยนะทำไปด้วยกันนะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะพับไปช้าๆนะคะก็จะได้รอยเป็นกากบาทแล้วจากนั้นนะคะจับมุมแล้วก็พับต่อครึ่งสามเหลี่ยมนะ นี่ พับครึ่งสี่เหลี่ยมมุมนี้นะเขาเรียกว่ามุมทะแยงนะคะ อีกสองด้าน ด้านนี้นะแล้วก็จะพับอีกมุมทะแยงหนึ่งนะคะ โอเคนี่นะ นี่ก็จะได้มุมแบบนี้ออกมานะคะจากนั้นจับด้านนี้นะคะแล้วก็ทำแบบนี้นะ พับเข้ามาแบบนี้นะคะ เพื่อให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เล็กๆนะก็จะด้านแบบนี้นะคะ จากนั้นนะดูตรงนี้นะ ด้านนี้นะให้พับขึ้นไปแบบนี้ นี่นะคะ ทำแบบนี้กับทั้งสี่ด้านเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็พลิกกลับมาทำเหมือนเดิมนะ นี่ แล้วก็อีกหนึ่งด้านนะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ พี่แก้วลืมหยิบกรรไกรนะคะ นี่นะ เราจะต้องใช้กรรไกรด้วยนะคะ อันนี้พี่แก้วใช้ของตาสกอตนะคะ แข็งแรงทนทานนะ อ่ะ มาต่อนะคะ พอได้แบบนี้ปุ๊บ ให้เราคลี่นะคะ ทุกด้านออกจากกันนะ ก็จะได้รอยแบบนี้ เห็นไหม อันนี้นะคะ คือรอยเขานะ ให้ทุกคนนะคะ เอากรรไกรมาตัดตามรอยนะ ด้านที่มันเป็นแนวตรงอย่างนี้นะคะ เห็นไหม รอยนิดนึง 2 3 แล้วก็ 4 นะ มาตัดไปด้วยกันเลยนะคะ นี่นะตัดไปชนกับจุดตัดเลยนะคะ 1 2 3 แล้วก็ 4 นะ พอเราตัดปุ๊บนะคะ ทีนี้ให้เราพับเข้ามานะ นี่พับมาแบบนี้เข้ามา เราจะได้มือจับแล้วนะ นี่พับเข้ามา ตรงนี้จะเป็นมือจับนะคะ แบบนี้นะ โอเคเนาะ พอพับเข้ามาปุ๊บ ทีนี้ก็ทำอย่างนี้นะ ให้ทุกคนนะคะ ทำมือจับนะ โดยพับกลับหลังแบบนี้ นี่ ตำแหน่งก็ประมาณนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ก็ได้นะ พับทั้ง4ด้านเลยตรงนี้ถ้าใช้กระดาษที่แข็งหน่อย จะทำให้จับได้แน่นขึ้น นี่ แค่นี้นะคะ ได้แบบนี้ปุ๊บนะ ดูนะ ให้เราพับตรงนี้นะคะ พับตรงนี้เข้ามานะ ตามรอยแบบนี้ พับตามรอยสามเหลี่ยมนะ นี่อย่างนี้ ทั้งสองด้านนะคะ ทั้งสองด้านเลยเพื่อให้เขาดีดขึ้นมาได้ เวลาเราเล่นเขาก็จะแบบ เขาจะดีดขึ้นมาได้ ดีดตัวขึ้นมาได้นะ นี่นะ มันจะเป็นประมาณนี้ จะเป็นประมาณนี้นะ รอยจะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นไหม คล้ายๆต้นคริสต์มาส ทีนี้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว จะเป็นประมาณนี้นะ ทีนี้ก็เหลือขั้นตอนการจัดทรง นี่ กางมันออกมา กางอาณาเขต กางมันออกมา แต่อันนี้มันใหญ่นะ มันใหญ่มันอาจจะไม่งับนะคะ เวลาเล่นเราก็กด เนี่ย กดอย่างนี้นะ จัดทรงให้เรียบร้อยนะคะ เวลาเล่นก็กดแฟบ นี่ มันก็จะงับเรา แต่อันนี้คืออันใหญ่เนาะ มันก็จะไม่งับ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครทำได้ไม่ได้ยังไงนะ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ นี่ ถ้าเป็นอันเล็กอย่างเงี้ย มันก็จะงับนะ ใช้ขนาดอะไรจำได้ไหมคะ 5 เซนคูณ 5 เซนนะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ โอเคนะ อยากให้พี่แก้วทำคลิปอะไรอีกนะคะ พับอะไรอีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ ใครชอบการพับแบบนี้นะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า